นี่หรือไปไต่หนู เกิดเป็นมื้อใดบ่อยู่ ผัวข้อยไปไต่หนูหมดคืนยันแจ้ง วันนี้มันต้องออกแสง เดี๋ยวจะแสดงให้ผัวได้ดู ข้อยมาดูต้นข้อย เขาตั๋วไปไต่หนูทุกเทื่อ มันสิเหลืออยู่บ่มื้อนี้ ให้จำไว้ แม่นผู้ชายบ่ตายกะเน่า บ่เผากะเปื่อย บ่เห็นโลงศพ บ่หลั่งน้ำตา บ่เต็มกะท้อง บ่เศร้าดีๆ วันนี้แม่นแน่นอน ข้อยสิตัดเป็นตอน ตอนให้เป็นหน่วย มาค้างอ้อยๆ ไปไต่หนูบ่อาย นี่บ่ว่าไปไต่หนู ให้ลองคิดดูไปไต่หนูอีหยัง ข้อยพออยากฮ้องดังๆ ระวัง ระวัง ผัวไปไต่อีหนู ผัวไผเป็นคือผัวข้อย สิค้างอ้อยๆ ย้อนว่าหนูพาซั่ว หนูขี้ตั๋วหรือว่าหนูปิ้นป้อน ให้จับก่อน แม่นนำลงให้ปงสามีบ่มีอีกแล้ว หนูฮ้องแซวแซว บ่มีปัญญาตาย
กำลังเตรียมพิธีเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องทางบ้าน
ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคา พอได้ซนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยง สาธุ สาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้ง โอ้ยแจ้งแจ้งฉลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมาน ได้นั่งเพียงนอเสา ได้นั่ง
แม่จ้อยไข่มดแดง
นอเสา
โอ้ย ไข่มดแดงจักบาทครับ
เอาแม่จ้อยก็มาค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่นะคะ จากดงอ่อนนะคะ คือคุณอ่อนอุมานะคะ เพิ่นเป็นสะพานบุญให้เอฟซีนะคะ ทางไกลทางไกล ผู้เพิ่นมาบ่ได้นะคะ สิเป็นต่างประเทศก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าทางไกลทางไกล เพิ่นร่วมบุญมานะคะ กับแม่ครูนะคะ แม่ครูก็สิเสียบใส่ต้นเงินเด้อค่ะ รายชื่อรายเสียงก็มีนะคะ หลายผู้หลายคนนะคะ ร่วมบุญไปนำกัน สร้างประตูโขงเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะก็สิมีรายการหยังแด่ว่าติ มื้อนี้ก็สิได้แห่ต้นเงินแล้วก็รำถวายนะคะ พร้อมทั้งสิเปิด เพิ่นเอิ้นว่าแดนนรกเนาะค่ะ ปู่เพิ่นสิพาเว้า แล้วก็ขอกล่าวว่าสิได้สร้างท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ แดนนรกแดนสวรรค์ คือมื้อนี้เนาะค่ะ ปู่อาจสิให้โชคให้ลาภในวันที่ 9 เนาะค่ะ ถ้ามันเป๊ะคือปู่ว่าสามตัวตรง หรือว่าสองตัวตรงเนาะค่ะ ลูกหลานก็สิได้ร่วมกันสร้างเนาะค่ะ คันปู่บ่ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมาน ลูกหลานก็บ่สามารถสิสร้างสำเร็จเนาะค่ะ แดนนรกสวรรค์เนาะค่ะ เพราะว่างบก็สูง ก็คือด้านทางหลังนี่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านหน้าเด้อค่ะ ด้านหน้าขององค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราช พร้อมทั้งพระสังกัจจายน์ ด้วยแรงบุญแรงศรัทธาของเอฟซีทางไกลทางไกลสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ แม่ครูขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สาธุ สาธุ ขอให้เอฟซีสู่ผู้สู่คน สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน พร้อมทั้งทางช่องเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นสะพานบุญเนาะค่ะ ให้ผ่าน เอาเงินมาร่วมปัจจุปัจจัยมาร่วมสร้างนำกัน มื้อนี้เฮาอธิษฐานจิตไปนำกันเนาะค่ะ ขอเพิ่งพาบารมีองค์ปู่ชีปะขาว องค์ปู่ใหญ่เนาะค่ะ พร้อมทั้งปู่ตา ปู่ภูมิ ปู่บุญคุ้ม พร้อมทั้งองค์ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่าเนาะค่ะ สายองค์ปู่พญานาค พร้อมทั้งองค์พระสังกัจจายน์เนาะค่ะ เป็นบารมีของแม่ครูเนาะค่ะ ได้พาสายบุญศิษยานุศิษย์ของปู่ได้สร้างบุญร่วมกันในชาตินี้เนาะค่ะ เพื่อภพภูมิภายหน้าเนาะค่ะ แล้วก็สิได้สร้างแดนนรกสวรรค์ที่ปู่กำลังวางงานให้แม่ครูเนาะค่ะ อันนี้คือประตูโขงเนาะค่ะ อันนี้คือช่างเสยเนาะค่ะ เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะค่ะ จักหน่อยก็แล้ว สัญญากัน 4 เดือน อาจสิบ่ถึง 4 เดือนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ 12 เนาะค่ะ วันที่ 12 เดือนกุมภาเนาะค่ะ 12 กุมภา มื้อนี้ก็วันที่ 9 มีนาเนาะค่ะ ค่ะ ยังบ่ถึงทันถึงเดือนเนาะค่ะ แต่ว่าก็เริ่มเฮ็ด เริ่มสร้าง หรือว่าสิแล้วก่อนกำหนดก็บ่ฮู้จักเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็เว้าอยู่เด้ล่ะ เพิ่นเว้าว่าช่างเสยเฮ็ดงานถืกใจว่าซั่น อาจสิแล้วก่อนกำหนด เพราะว่าสิให้เท่าใดก็ ไปทางไหนล่ะพ่อใหญ่ยิ้ม 397 ว่าซั่นปู่ว่า 397 เด้อค่ะ ปู่ให้ช่างเสยว่าให้ทิปว่าซั่น ค่าเฮ็ดประตูโขงเร็วว่าซั่นเพิ่นว่า 397 นะคะ ทิปของช่างเสยนะคะ ปู่ตาเพิ่นว่าพ่อสิให้เด้อ 397 บาทว่าซั่น ช่างเสยก็อธิษฐานคือกันเนาะค่ะ อธิษฐานว่า คันมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ก็สิเฮ็ดให้ฟรีเลยปู่ว่าซั่น พญานาคคู่หนึ่งเนาะค่ะ ด้านหน้า ด้านหน้า เนี่ยค่ะ ประตูโค้งนี่ค่ะ สิเฮ็ดให้คู่หนึ่งว่าซั่น พญานาคเจ็ดเศียร โอ้ บ่แม่นเจ็ดเศียร เศียรเดียว <laughs> ค่ะ พญานาคเจ็ดเศียร อยู่ทางนี้ พญานาคเจ็ดเศียรนะคะ ด้านหน้าอาจสิเป็นเศียรหนึ่งนะคะ เอาเสียบอีกวัน 6,100 เนาะ
เจ้าไปเข้าตัวนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ จักหน่อยนะคะ แห่ต้นเงินแล้ว ก็จั่งสิเฮ็ดพิธีนะคะ พิธีเพิ่นก็ ปู่เพิ่นก็สิมาเปิดให้นะคะ มาเว้ามาสื่อให้นะคะ สื่อให้ว่าเฮาสิได้สร้างแดนนรกแดนสวรรค์เร็วๆ นี้นะคะ คันสำเร็จในงวดนี้ก็คือลูกหลานก็สิได้ร่วมสร้าง แต่ว่าแม่ครูก็พาสร้างไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ อันนี้ประตูโค้งเนาะค่ะ บ่ทันเสร็จเลย แล้วก็พร้อมทั้งกำแพงวัดด้านซ้ายมือเนาะค่ะ ด้านซ้ายมือก็ยังเหลือเนาะค่ะ ยาวอยู่ค่ะ บ่รู้ว่าจักเมตรเนาะ ไปเรื่อยๆ ห้อยแขนไปแล้วค่ะ 10 บาท 20 บาท 100 200 บ่ว่ากันเนาะค่ะ แล้วแต่ใจใครศรัทธาเฮาอยากร่วมสร้าง ก็เป็นบุญบารมีของเฮาเนาะค่ะ ผู้ใดสร้างผู้นั้นได้ ผู้ว่า ค่ะ แบ่งกันบ่ได้ เพิ่นว่า การทำบุญเกิดจากจิต เกิดจากใจเนาะค่ะ เกิดจากที่ว่าเฮาอยากเฮ็ดอยากสร้างค่ะ บังคับกันบ่ได้เนาะค่ะ แล้วแต่คันผู้ใดมีโชคมีลาภ ผู้บางคนอธิษฐานจิตเนาะค่ะ ขอพรจากปู่ คันผู้ข้าได้ผู้ข้าก็สิซอยสร้าง เพิ่นถืกรางวัลที่ 1 ค่ะ อยู่จังหวัดอุบลเด้อค่ะ งวดนี้อยู่จังหวัดอุบลค่ะ
สาธุเนาะค่ะ
เพิ่นก็ร่วมสร้างนำปู่เนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ว่าผ่านมาทางแม่ครูเด้อ แม่ครูเด้อ ร่วมสร้างนำปู่ ได้ปลดเปลื้องหนี้สินค่ะ แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆ นะคะ แล้วก็มีอีกงวดหนึ่งที่เขาเจ้าถืกนะคะ 12 ล้านค่ะ เพิ่นถวายปู่ครึ่งหนึ่ง <laughs> ค่ะ เพิ่นก็ถืกรางวัลที่ 1 คือกันเนาะค่ะ ค่ะ อยู่เชียงรายนะคะ ให้ว่าหลายผู้หลายคน แล้วก็
โคราชนะครับ
อีกโคราชเนาะ ยิ้มแล้วรวย อยู่โคราชค่ะ อีกผู้หนึ่งค่ะ เป็นสามงวดนะคะ ที่เพิ่นถืกรางวัลที่ 1 ที่เพิ่นอธิษฐานจิตแล้วก็โทรมาหาแม่ครูนะคะ เพิ่นสำเร็จ ผู้ลางคนก็ได้รางวัลที่ 2 ที่ 3 เนาะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายรางวัลเนาะค่ะ ผู้ลางคนว่าปู่คือปล่อยเลขหลายตัวแท้จั่งซี้นะคะ คืองวดว่างหันปู่ว่าแว่นตาเนาะค่ะ แว่นตา ผู้หนุ่ม 19 ผู้เฒ่า 50 แล้วว่า เขาเจ้าไปซื้อ 950 905 นะคะ ว่าผู้เฒ่าเนาะค่ะ แว่นตา เขาเจ้าก็ได้นะคะ จับก็ได้รางวัลที่ 1 ใบเดียวนะคะ เพิ่นได้ 6 ล้านนะคะ เพิ่นก็ร่วมสร้างประตูโขงนะคะ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนาม เฮาก็อธิษฐานไปนำกันเด้อค่ะเด้อ บริเวณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้มาเป็นสักขีพยาน ว่าลูกหลานสู่ผู้สู่คน อยากมีบุญร่วมสร้าง อยากสร้างไปนำกันกับแม่ครู ให้อธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อ พร้อมทั้งองค์ปู่สังกัจจายน์ ปู่อนันตนาคราช สุโขธนาคราช ทุกหมู่เหล่าสายขององค์ปู่พญานาคนะคะ พร้อมทั้งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สู่ผู้สู่รูปสู่องค์นะคะ อยู่สถานที่แห่งนี้นะคะ มาดลบันดาลให้ลูกหลานมื้อนี้จับฉลากให้ได้รางวัลที่ 1 เด้อค่ะเด้อ <laughs> ได้รางวัลที่ 1 ที่ 2 ให้มีรางวัลนะคะ มื้อนี้ให้มีรางวัล ผู้ใดอยากเสี่ยงโชคก็ลองอธิษฐานนะคะ อธิษฐานบริเวณสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ หรือว่าทางไกลก็อธิษฐานได้เนาะค่ะ ที่กำลังติดตามเบิ่งในช่องเนาะค่ะ ที่เพิ่นถ่ายทำให้หลายช่องนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ นั่นล่ะ อธิษฐานไปนำกันค่ะ แม่นว่าบ่ได้มา ส่งใจมา ละปู่เพิ่นก็รับรู้คือเก่าเด้อค่ะเด้อ รับรู้ว่าลูกหลานอยากเฮ็ดอยากสร้าง บางเทื่อบางทีผู้ลางคนก็บ่ทันได้โชคจักเทื่อว่าซั่น ก็สิเฮ็ดสิสร้างห้อยแขนไปนำแม่ครูนี่ล่ะว่าซั่นว่า ค่ะ แม่ครูก็ขออวยพรให้เอฟซีสู่ผู้สู่คนมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน ให้มีเงินมีทอง อย่าขาดถุงขาดไถ่นะคะ ให้ไหลมาเทมาคือจั่งน้ำเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เอาอีกจักหน่อยนางรำ ถ้าแล้วแล้วเฮาก็รำถวายก่อนก็ได้ แล้วจั่งแห่ต้นเงินนะคะ เพราะว่าปู่ก็บ่ทันมา ค่ะ ค่ะ ให้นางรำจุดธูปจุดเทียนนะคะ จุดธูปจุดเทียนอธิษฐานนะคะเด้อ ธูปเก้าดอกก็ได้ หรือว่าสามดอกก็ได้นะคะ อธิษฐานเอา
กับแม่ครูหลายผู้หลายคนนะครับเนาะ ครับผม
เอาเว้าเรื่องฝันก่อน พ่อใหญ่ยิ้มลืม
ครับผม
เว้าเรื่องฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
แม่ครูฝันจะสิเป็นเลขเป็นเบอร์ หรือว่าสิเป็น